หลังจากเกิดกระแสดราม่าชุดพิธีการที่นักกีฬาทีมชาติไทยค่ะจะใส่เข้าร่วมพิธีการเปิดการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ณ กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศสในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ค่ะ ที่ถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากว่าดูไม่ทันสมัย จนต้องมีการเปลี่ยนไปใส่ชุดของแบรนด์ Grand Sport ในพิธีเปิดแทนนั้นค่ะ ล่าสุดค่ะเพจ Facebook สรยุทธสุทัศนจินดา กรรมกรข่าวได้แชร์โพสต์ของการ์ตูน วันวิสาเอื้อวิริยะโยธิน นักปิงปองทีมชาติไทยค่ะ ที่ได้ออกมาโพสต์ภาพชุดสวมใส่เสื้อพิธีการคู่กับกางเกงช้าง พร้อมด้วยหญิงสุธาสินี ทิพย์อรวรรณและบัวจินนิพา พร้อมระบุข้อความด้วยค่ะว่า ก็สวยดีนะคะ ทุกคนว่าไงคะ หลังซ้อมเสร็จผ่อนคลายด้วยการถ่ายรูปเล่นค่ะ ฝากเชียร์ไทยแลนด์ด้วยนะคะ Hashtag Olympic สองพันยี่สิบสี่ Paris งานนี้ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นเลยล่ะค่ะ อย่างเช่น ผ่อนคลายแบบนวดแผนไทยเลยค่ะ ได้อยู่ค่ะ ดูไม่มี charisma นักกีฬา แต่เหมือนพนักงานอบตเลยเก๋มากค่ะ ขอโทษน้องๆจริงๆที่ต้องถอนใจยาว เฮ้อ อยู่ในใจเป็นล้านคำไม่อยากพูดออกมาค่ะ เป็นการ contrast ที่งามไปอีกแบบนึงค่ะ อยู่ที่วิธีคิดด้วยแหละ ถ้าเอามา mix and match แบบนี้ถือว่าดูดีกว่าเดิมมาก และอีกมากมายเลยล่ะค่ะ